พาไปทำข้าวอบมันกุ้งราดน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรดังในโซเชียลตอนนี้นะคะ สูตรเนี้ยอร่อยอูมามิมากๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เตรียมกุ้งกันก่อน วันนี้แพรใช้เป็นกุ้งกล้ามกรามนะคะนำมาแกะเปลือกแล้วก็บีบมันจากหัวออกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ตั้งกระทะใส่กระเทียมสับผัดจนกระเทียมมีกลิ่นหอม และขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใส่มันกุ้งตามด้วยรสดีรสหมูสูตรลดโซเดียมลงไปค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเขาจะลดโซเดียมลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารสชาตินะคะยังอร่อยนัวเหมือนเดิมแถมไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวสารลงไปนะคะ จากนั้นก็ใช้ตะหลิวผัดส่วนผสมทั้งหมดให้ผสมกันแบบนี้เลยค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ก็เทใส่หม้อหุงข้าวแล้วเรียงกุ้งใส่ลงไป เทน้ำสะอาด ปิดฝากดปุ่มคลุกแล้วไปทำน้ำจิ้มกันต่อได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมโถปั่นใส่พริกกับกระเทียมตามด้วยรากผักชี แล้วก็เทผงชูรส Ajinomoto ลงไปนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำสะอาด ปิดฝาเปิดโถปั่นปั่นให้เข้ากันแบบนี้แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติแซ่บๆแล้วค่ะ เป็นเมนูที่แซ่บอร่อยกลมกล่อมลงตัวเหมาะกับทุกคนในครอบครัวจริงๆค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะ จะกินแบบไม่ราดน้ำจิ้มก็ได้นะ ใครชอบทำอาหารนะคะ อย่าลืมมากินดีมีสุขด้วยผลิตภัณฑ์จาก Ajinomoto กันนะคะ อร่อยจริง